ทางขึ้นจากหน้าผาบริเวณน้ำตกเหวนรก อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ครับ วันนี้คนมาเที่ยวกัน ค่อนข้างที่จะหนาตาแล้วก็เยอะจริงๆครับ
โอ้ขาขึ้นมัน
เรียนเล็กสี่สิบล้าน ปั๊มน้ำห้า ปั๊มน้ำ ห้าตัว
น้ำตกเหวนรกอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ครับ สวยงามมากๆครับ ช่วงนี้น้ำกำลังแรงเลยทีเดียวนะครับวันนี้ นักท่องเที่ยวมาค่อนข้างที่จะหนาตานะครับคุณผู้ชมดูครับนักท่องเที่ยวก็ยังหลั่งไหลมานะครับ